สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคย นะครับทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวย นะครับ เข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยกันแล้วกัน สมาชิกใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะมาสรุปให้ สำหรับ3ตัวบน ตรงๆนะ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเพียงการคำนวณนะสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับถ้าชอบในการวิเคราะห์การคำนวณของ ช่อง 16895 ตัวเลขพารวยของเรานะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรหลักร้อยกันก่อนที่จะสรุปนะพอดีแอดก็ ลืมวางหลักร้อยให้นะ ลืม ก็ หลายวันแล้วนะว่าจะลง ต้องขออภัยจริงๆมาดูหลักร้อยนะครับหลักร้อย60กว่างวดใช้สูตรระยะยาว7ตัวนะ แล้วก็เทียบกับสูตร5ตัวแล้วกันทัก40งวด นะครับ ถ้าสูตรไม่พลาดก็จะเห็นได้ว่าเขาชนอยู่ที่1กับ6นะ วิธีการคำนวณตามนี้นะครับนะตามขีดเลยนะดูเอา สูตรได้ยาวตั้ง7ตัวนี้จะพลาดเจอ นะ แต่ถ้าใช้2สูตรยาวๆนี่เขาชนหลายตัวนะ1 4 5 6นะ1 4 5 6 9 0ชนตั้ง6ตัวละ ชนตั้ง6ตัวใครจะใช้2สูตรนี้6ตัวไปใช้งานก็ได้นะ สูตรนี้ก็เดิน40งวดก็ถือว่าโอเคนะ5ตัวนะครับนี่8 1 2 3 5 8 1 2 3 6นะ ก็ หรือจะใช้สูตรเดียวก็ได้นะ ถ้าชอบ แต่ใช้3สูตรเนี้ยนะครับ มาเทียบชนก็ ชนแค่2ตัวนะก็ต้องคัดให้เหลือน้อยนะ ตามสูตรมาไม่มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับตามสูตรนะ ส่วนหลัก10ของเรา ชนที่2กับ6นะ จริงๆที่วิเคราะห์ก่อนหน้านี้เป็นชน2 6 7ใช่ไหม ทีนี้มาดูกับ สูตรหลัก10อีก2สูตรสูตรคู่คี่นะสูตรคู่สูตรคี่นะครับ นี่หลัก10 2สูตร20กว่างวดก็ เห็นน่าสนใจก็นำมาวิเคราะห์ให้นะ ได้2468อันนี้24 2460นะ ชน246จะใช้20นี่เทียบก็ได้นะครับ246 3ตัว แต่ถ้าเทียบกับสูตรที่แอดวิเคราะห์ในคลิปก่อนๆเนี่ย4เขาจะไม่มี ชนแค่สูตรเดียวนะ สูตร2สูตรนะ มาเทียบกับ2สูตรนี้ก็ มันก็น้อยเต็มทีแต่ถ้าใครชอบก็นำไปใช้งานได้ แต่ถ้าเทียบ กันแล้วเนี่ยก็เหลืออยู่2กับ6นะ เทียบชนนะ2กับ6ส่วนหลักหน่วยเนี่ย แอด ชอบจับมาพลาดอยู่เรื่อยนะแอดก็เลยเผื่อไว้จริงๆเขาชนที่2กับ5 2กับ5นะที่เด่นสุดนะ2กับ5แต่ว่าแอด ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะมัน0กับ4เนี่ยมันก็ ทำแม่งนะครับก็เลยเอาจับให้หมดเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาคัดเน้นเอา แต้ม3ตัวมาจับ ก็แล้วกันเนาะ สรุปก็เลยได้ ประมาณนี้นะสำหรับ16กรกฎาคม2566นะสรุป3ตัวบนตรง ก็จับหลักหน่วย4ตัว หลัก12ตัวหลัก102ตัวนะ จับคู่ ได้16ชุดตรงนะครับ16ชุดตรงนี่ มีทั้งเบิ้ลทั้ง หาม ประมาณนี้ ทีนี้แอดวิเคราะห์ เลขคู่ทั้งหมดเลยสมมติว่า620เนี่ยนะเป็นเลขคู่624 622 664อะไรไป660ประมาณนี้นะ ถ้าย้อนหลังไป ปีกว่าแล้วนะ ที่เขายังไม่มาเลขคู่แบบนี้นะครับส่วนมากจะเป็นคู่คี่คี่คี่อะไรประมาณนี้ทั้ง3ตัวเลย แต่มองว่าเอ๊ะมันถึงเวลาหรือยัง ที่จะมา เลขคู่ทั้งหมดเลย3ตัวบนอย่างเช่น620 622 624 660 664อะไรประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมกันไว้ด้วยแล้วกันนะ แต่ว่านี่มันเด่นอยู่แล้วนะถ้าใช้แต้ม นะ ใช้แต้มมาตัดแต้ม สูตรแต้มแอด ยังไม่ได้ ลงให้นะแต่ว่าเอาตัวเลขแต้มมาให้ดูก่อน แต้ม68902 68902ถ้าเทียบ ก็จะเหลือที่วงไว้ให้ ตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดตรงที่วงไว้นะ อันนี้ก็ แต้ม8อันนี้ แต้ม9นี้แต้ม8อันนี้แต้ม2 อันนี้ก็แต้ม0นะ อันนี้ก็แต้ม4นะครับนี่ อ๋อไม่ใช่ แต้ม2แต้ม2มองผิด อันนี้ก็แต้ม2นะครับ อันนี้แต้ม6เห็นไหม ก็เข้าแต้มหมดเลย นะที่วงไว้คัดจากแต้ม ทีนี้ไอ้ที่ ใส่สีเข้าไป3ชุดนี้ ก็ชนอยู่ที่ ชุดก่อนหน้านี้ นะครับ ชนอยู่ที่ชุดก่อนหน้านี้ ที่จับเด่นบน นี่3ชุดนี้3ชุดนี้นะ จะมาไหมก็น่าสนใจนะน่าสนใจนะ หรือ แต่ที่วงเล็บไว้ให้นี่นะ วงกลมไว้ให้นะ อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งนะเพราะว่า ความเสี่ยง ความน่าจะเป็นมันเท่าๆกันนะเพียงแต่ว่าเราเน้นไป พิเศษหน่อยก็คือ3ชุดนี้เท่านั้นเองนะ ประมาณนี้นะสำหรับสรุป3ตัวบนนะสรุป3ตัวบน งวดประจำวันที่16กรกฎาคม66นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี ถูกรางวัล ลอตเตอรี่นะครับ วันที่1เลยก็แล้วกันเนาะ ลองไปหาดูเผื่อมีแวบๆแวบๆชอบ ตัวไหนดวงเรา ถึงคราวจะรวยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน <laughs> อ่ะขอให้ท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ